บ้านสิงห์เนี่ยมันเป็นไอ้สุสานผีอ่ะ
ครับ
ขุดไปตรงไหนมันมีแต่กระดูกผีแปดศอกเนี่ยในหมู่บ้านเนี่ย
อ๋อ
มันเป็นเนินน่ะมันเป็นเนินแล้วมันมีน้ำล้อมรอบอ่ะ
ก็ฝังไว้งั้นนะ
ขุดไปตรงไหนก็มีแต่ผีแปดศอก ทีนี้เราก็เลยไปดูพอเราไปดูขึ้นมานี่เห็นหัวกะโหลกเขา คือเข้าบาทใหญ่ๆอ่ะ
ครับ
ดูหัวกะโหลกเข้าบาทใหญ่ๆแล้วก็กระดูกขานี่มันยาวขนาด
อายุเป็นพันปี
แล้วก็ฟงฟันนี่แข็งแรง โอ้โห ไอ้ที่เขาขุดได้นี่เพราะว่าแต่ก่อนเขาไม่อนุรักษ์เราเขาขุดได้เป็นกระสอบกระสอบเป็นเคลง
ไปถึงวัด
เขาก็ไปเผาทิ้งหมด
ครับ
เพราะเขาถือว่าเวลาน้ำมันเซาะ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 ปั๊บเนี่ยมันก็ไปโผล่อยู่ตามไอ้ตามดินนะ
อืม
เขาก็จับจับจับออกมา ไม่งั้นคนมันกลัว
ครับ
จับออกมาเผาทิ้งไปเลย
เสียดายครับ โบราณของเก่าของพุทธ
คนใหญ่
แปดศอก
ร่างใหญ่ มีหน้าไอ้เวลาสร้างปราสาทหินใช่คนขนาดนั้นแบกก็น่าจะแบกเนาะหินก้อนขนาดนั้น ไม่จะเป็นต้องไปใช้ฤทธิ์ใช้เดชหรอกคนมันใหญ่ตัวมันก็ใหญ่ แต่เราก็เลยมานั่งคิดมามันใช่เลย
แต่ต่อตัวใหญ่
ใหญ่
ยกกำลังยกหินใหญ่ได้
นี่กำลังใช้อกสามศอก พูดถึงตัวว่าใช้อกสามศอก
ใช่เลยแหละใช่เลย เจนให้ตาพุทธเอาหน้ามาฉีดตรงนี้หน่อยที
ครับหลวงพ่อ
เอาหน้ารดน้ำมาฉีดหน่อยนาโนน่ะมันคุณแหละ รู้สึกว่ามันจะเป็นพระเอกซะแล้วเกิดในหาคุณวันนี้
ลมมันแรง
มันจะเข้าตาเราซะแล้วไหมนะ
ว่าจักไล่อยู่หมดหนึ่ง
มันเฉพาะด้านหน้ามัน200เนี่ย แต่คงไม่พอหรอกเพราะว่ามันไม่พอความขยันของเรา ยายอ๋อยยายอ๋อย มันไม่พอความขยัน
อ๋อ
มันไม่พอความขยันของเรา
อืม
แต่มันก็แปลกอยู่นะว่ามันคือมันจะสร้างไงมันก็ไม่ปลงนะมันไม่มองว่ามันทุกข์ไง
อ่า
มันมีความสุขในการสร้างไปเรื่อยเสื่อยมันก็เหมือนกับเราสร้างแบบทั่วๆไปอย่างนี้แหละ
เพลินเพลิน
แต่ว่าดีอยู่อย่างหนึ่งนะ ไม่มีใครลำพึงลำพันออกมาถึงคำว่าความบอบช้ำในใจไม่มีเลย ไม่มีเลย
สร้างสร้างไปสุขไปเนาะ
มีแต่คำว่า เดินหน้านั่นต่อไปเลยเดินหน้าทำไปหน้าที่ใครหน้าที่มัน หน้าที่ใครหน้าที่มันเลยมันเป็นอย่างนี้ แต่พอจะไปทำให้พวกนั้นทำให้เสร็จจากหลังนั่นนะ
คิดแบบ
แบบ
มันน่าจะอาถรรพ์นะเอง
คนละยุคหมดเลยก็
อืม
มันน่าจะอาถรรพ์
ครับ
รอต่อจะพักนึงจะเทคอนกรีตบนอัพเท ถ้าในอนาคตนี่มันเรียบร้อยแล้วก็จะเทคอนกรีตก็ไม่มีรถเข้า
อืม
ทุกอย่างก็จะปูหินเอาไว้ให้เดิน เขาเรียกว่าอวดความร่ำรวยของหินสักหน่อยหนึ่ง <laughs> ไม่ประหยัดหิน
หินเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยหิน
ใช่
อืม
แต่เขาลูกเดียวกัน
ก็มีส่วนอยู่มีส่วน แต่ว่าถ้าเรามีบุญวาสนานะเดี๋ยวจะหาของแปลกๆมาวางไว้ คือถ้าเรามีบ่อหินเขียวก็จะเอามันบ่อหินเขียวเนี่ยนะ สักหลังหนึ่งเอาไว้โชว์
อืม
เราก็จะบอกเอาไว้ว่าหินก้อนนี้มา150 กิโล ไอ้คนนี้ อ่านแล้วทึ่งเลยนะโอ้โหมันขยันขนาดนี้นี่ <laughs>
ว่าสิ
หินก้อนนี้ปราสาทก้อนนี้เอามาจากตัวนี้เป็นหินแดง ประมาณ100 กว่าโล80 โล คืออยากจะดูว่ามันแต่ว่ามันยังใจไม่ใหญ่เรายังใจไม่ใหญ่ โดยเทพเทวดายังไม่ถวายที่ให้
ครับ
ถ้าถวายที่ให้มาอะไรแล้วค่อยดู คือจะสร้างให้คนงงที่สุด
สร้างได้ยังไงนะ
มันสร้างได้ยังไงแต่การทำให้คนงงนี่มันดีที่สุด ทำให้คนงง แต่ว่ามันก็ดีนะคือ มันก็ดีก็ที่ว่า มันจะเป็นมรดก ที่คนจะต้องกล่าวขานว่ายุคหนึ่งที่ คนมากด้วยความอดทนน่ะ คือมาทำการสร้างถวาย มันจะได้ลบคำว่า คือทำไมพุทธศาสนานั้นเนี่ย ทำไมมันอาภัพแท้มีแต่คนยากคนจนมาอุปถัมภ์เนี่ย มันจะเป็นยุคเป็นยุคของเขาเลย
เป็นจุดหลักของเมืองไทยครับตรงนี้เป็นจุดหลักนะ
ใช่
อยู่ ยาวนานหลายพันปี
มันมีพระองค์หนึ่งเลย มีพระองค์หนึ่งแหละเขา มาหาทางนี้ พอมาหาปั๊บเห็นปั๊บโอ้โหดีใจเลย แกบอกว่าโอ้มันได้ให้มันได้อย่างนี้นะท่านอาจารย์เลยนะ ผมนี่ใฝ่ฝันมานานแบบนี้ อยากจะเห็นความยิ่งใหญ่อย่างนี้นะเกิดขึ้น
อืม
ผมนี่ผ่านไปผ่านมาทีไรผมไปเห็นในพุทธมณฑลเนี่ย ใหญ่แต่พื้นที่ แต่ว่ารูปปั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยเข้ากับกระป๋องสังฆทานนี่ <laughs> จักมหาเถรสมาคมเนี่ยจักมองผ่านยังไง <laughs> มองผ่านยังไงคือมันไม่สมส่วนนะ
อื ม ครับ
มองมันไม่สมส่วนนะ
อืม
อะไรเป็นเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยภาคภูมิใจพระพุทธรูปเท่ากระป๋องสังฆทาน <laughs>
อืม
มันไม่สมส่วนกับพื้นที่แต่มันยิ่งใหญ่อะ
ครับ
เนี่ยให้มันได้อย่างเงี้ยท่านอาจารย์ผมนี่ภาคภูมิใจเลย
อืม
ผมเคยตั้งคำถามไว้ตัวเองว่าผมไปมีแต่วัดเก่าๆวัดโบราณเนี่ยนะแล้วทำไมเมืองไทยไม่เหมือน มีเหมือนทาง พนม ทาง
การขอม
นครวัดได้ตรงนี้ทำไมไม่มี ตั้งคำถามเมื่อก่อนคนไทยเป็นคนขอบไหมหรือเป็นส่วนไหนของขอมทำไมนครวัด ตรงนู้นเขาสร้างได้ทำไมเมืองไทยไม่มี แล้วผมเกิดอยู่ที่ไม เกิดอยู่ข้างๆปราสาทนั่นแหละนะ ก็ คาใจมาตลอดเอ๊ะทำไมไม่มีบ้านเราทำไมไม่มีทำไมต้องมีตรงนู้นนะ แล้วพอมาเห็นเรื่องนี้โอ้เกิดขึ้นละเกิดขึ้นละ มาละ
คือถ้าพวกเทวดาเขาก็ให้เหตุผลว่า คือพุทธศาสนานั้นเนี่ยไม่เป็นที่ยอมรับของ คนร่ำรวย หรือว่าของหรือว่านักปราชญ์
อืม
เพราะบุคคลเหล่านี้เขาห้อมล้อมไปด้วยบุญวาสนาและความสุข
ครับ
โอกาสที่เขาจะสละสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาศึกษาพระธรรมเนี่ยมันจะยาก เพราะว่าชีวิตของเขาไม่ได้ตกอยู่ในโลกธรรม
อืม ครับ
ที่เจ็บปวด หรือแสวงหาที่พึ่ง ก็เลยเป็นเหตุทำให้พุทธศาสนานี้เนี่ย คือไม่เป็นที่ยอมรับของผู้มีปัญญาผู้มีอำนาจและผู้คงแก่เรียน แต่พุทธศาสนาเนี่ยจะไปเจริญเติบโตเนี่ยกับบุคคลที่ใช้แรงงาน หรือว่าหาเช้ากินค่ำ หรือว่าก่อปานกลาง
ครับ
เพราะบุคคลเหล่านี้เนี่ยจะถ่ายทอดอารมณ์ถึงคำว่า โลกนี้มีเป็นมันเป็นสัจธรรม โลกนี้ควรค่าแก่การปล่อยวาง แต่กับปล่อยวางแบบคนจนๆน่ะ เพราะปล่อยวางแบบคนจนๆมันก็ไม่มีอะไรพอที่จะเกิดจากฐานในพุทธศาสนา เพราะแต่เห็นหน้ากันในพุทธศาสนาก็ลำพึงลำพันระบายแต่ความอัปยศพอสู้ชีวิตของตนเองออกมา ไปที่ไหนที่ไหนก็บอกฟังชีวิตฉันก่อนไปที่ไหนที่ไหนก็บอกว่าเนี่ย คือฉันมาแล้วนะอย่างเงี้ย แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยไม่เล่าอะไรหรอกเล่าแต่ความอัปยศอดสูของตัวเองขายแต่จิตวิญญาณที่ตนเองมีอาภัพออกมา เอ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ชีวิตเอ้ยอะไรเงี้ย รู้ไหมว่าขายความยากจนก็ดีขายความอัปยศก็ดีนั่นมันคือขายความตนีขี้เหนียวในอดีตชาติที่ตนเองนั้นเนี่ย
ไม่ได้ทำ
คือไม่ได้ทำแต่กลับเอาไอ้ความมีอยู่มีกินเนี่ย ไปปนเปื้อครอบครัวเกินความจำเป็น พอแต่จิตวิญญาณมันท่องเที่ยวออกจากสังขารแล้วเนี่ย มาอยู่ในโลกที่มาอยู่ในโลกพัดมาเนี่ย มันก็เลยกลายมามีแต่ความลำบาก ไอ้ลำบากเนี่ยมันก็แปลกอยู่นะ ไอ้เมียลำบาก ไอ้ผัวเขาเมียยากจนไอ้ได้ผัวยากจนอีก
ชินจัง
ไอ้ผัวยากจนขึ้นมาก็ได้ลูกอันธพาลลูกกระจอกงอกง่อยมาเกิดอีกอะไรมันจะมาโคมันจะระโรคโคจรกันมาเกิดแต่ความลำบาก แสดงว่าครอบครัวเหล่านี้บุคคลเหล่านี้ ไม่เคยสร้างบุญสร้างบารมีกันมา จึงส่งผลให้มาระโรมกันด้วยความลำบากเป็นองค์กรหนึ่งองค์กรหนึ่ง มันไม่เหมือนกับคนต่างชาติหรือว่าคนมีบุญ ครอบครัวลำบากก็จริงอยู่แต่จะต้องมีลูกสาวคนใดคนหนึ่งหน้าตาดีแล้วก็ตายเต้าขึ้นไปเป็นเมียเศรษฐีมหาเศรษฐีก็พอได้ปัจจัยเงินทองเนี่ย มาเลี้ยงดูครอบครัวและตระกูลให้อยู่เย็นสบาย แต่บางคนมันไม่ใช่อย่างนั้น มันจนทั้งโคตรจนทั้งเง่าจนอย่างเดียวไม่พอมันจนไอ้แบบที่ว่าไม่มีหนทางดิ้นรนไปสู่ความสบายได้ ว่าอะไรผีหาซาตานอะไรมันปิดบังขนาดนั้น เนี่ย เวลามาเข้าสู่ธรรมะศึกษาพระธรรม ไม่พูดเรื่องอะไรหรอกพูดแต่เรื่องความลำบากของตนเอง พูดแต่ความอาภัพ แต่เวลาความคนยากคนจนนี่นะมันบรรยายความทุกข์ออกมาเนี่ยโอ้มันสมเหตุสมผลนะ
ครับ
ธรรมะของพระพุทธเจ้านี่โอ้โหรู้สึกว่ามันจะบรรยายได้ถูกต้องเลยนะว่าโอ้โหความทุกข์มันต้องเห็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้แต่หารู้ไหมว่านั่นคือการขายความนั่นคือการขายความตนีขี้เหนียวในอดีตชาติของตนเอง ทวยเทพเทวดาอยู่บนสวรรค์เขาไม่อยากฟังหรอกไอ้ชีวิตอัปยศของอย่างนี้ เขาไม่อยากฟังหรอก เขาอยากจะฟังนู่นนู่นนู่น บุคคลผู้จะมีอำนาจลงมาจุติในโลกมนุษย์นี้เนี่ยเขาจะสร้างสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้ยิ่งใหญ่ พุทธศาสนาจะให้การคุ้มครอง จะได้รับการคุ้มครอง และการก่อสร้างสิ่งมหัศจรรย์ของโลกจะต้องปรากฏขึ้น นู่นเขาคอยต้อนรับไอ้พวกเหล่านู้นเด้ ไอ้พวกยาจกขอทานลำบากลำบนเขาไม่มีใครอยากฟังหรอกฟังไปฟังมาบั่นทอนจิตใจ ไปไปมามามันก็เลยจะเป็นมะเร็งใจขึ้นมาไม่รู้ตัวอีกโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนี้ไม่อยากฟัง ไอ้เรื่องของความแต่มีขี้เหนียวของคนในอดีตชาติไม่เอาหัวมันแล้ว
จัด
เทวดาเขาจะมองคนละส่วนเขาจะมองคนละอย่างเลยถ้าไปฟังเรื่องราวของเขาแล้วเขากลับคนละอย่างเลย